อ่ะครับถึงเวลาที่เราต้องเดินทางไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเป้าหมายแรกเลยคือเราต้องไปรอพวกคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพี่วานเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้านกันนี่นะครับ ออกจากบ้านเราก็เลี้ยวไม่พ้นแล้วนะครับ นะฮะว่ามันหักศอกนะครับแล้วก็รถเรามันใหญ่ระหว่างทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับสวยไหมคลิปนี้เป็น EP ล่างูเราชวนเบลทูบเนี่ยไปล่างูเลยเพราะมันหยามมากเกินไปแล้ว
เขาไปทำอะไรพี่
โอ้โหไม่ได้เลยงูเนี่ยไม่ได้เลยนะมันงูเนี่ยโอ้โห
คิดว่าจะเจอประมาณสักกี่ตัว
คือเราต้องเอาให้ได้เยอะที่สุดอะครับเดี๋ยวจะบอกด้วยว่างูไหนมีพิษงูไหนไม่มีพิษเดี๋ยวให้
เรา test แขน
test นะครับได้พี่บอสเนี่ยเดี๋ยวเอามือให้ฉกก่อน นะครับ ฉก ใครไม่รู้นะครับอันนี้บอกเป็นสาระเลยนะเชียงใหม่มีรถไฟฟ้าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเชียงใหม่มีรถไฟฟ้าแล้วมึงตกข่าวดิ
เฮ้ย จริงดิ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
นะ <laughs> เทศบาลเนี่ยนะ
เทศบาลทำไฟเนี่ย
อ๋อนี่คนทำไป
เนี่ยประธานเลยเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เชียงใหม่มีรถไฟฟ้าแล้วนะครับ
ผ่านหน้าบ้านพี่เติ้ลใช่ไหม
ผ่านหน้าบ้านผมด้วยยอดเลย นี่ไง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 
อะไร
นี่ไงแจกฟรีครับเนี่ย นี่ แจกฟรีครับ
เนี่ยที่มึงทำทุกเช้าอ่ะ
ที่มาเอาทุกวันทุกวันเนี่ยนี่เลย แจกฟรีครับนี่ครับเอาเฮ้ย ใครวะเนี่ย
คุณนะ
เฮ้ย คุณ มาไงครับ
ฮะ อะไรนะครับ
เอ้าเจอพี่นุเฮ้ยเจอพี่นุเว้ยมาทำอะไรครับ
เออ ไม่จอดเฉยๆรถมา ไปบ้านเจอบ้านพี่วานเลย
เจอบ้านพี่วาน
อืม
โอเคครับ